พูดถึงนอร์เวย์ แล้วก็เกี่ยวกับวิชาสังคม เรารู้อะไรบ้างคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์เบื้องต้นค่ะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าหากชอบอยากเรียนภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคมนะคะ เป็นวิชาสังคมที่เกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์ ในช่วงต่อไปเนี่ยครูจะเริ่ม ลงคลิปเกี่ยวกับวิชาสังคมนะคะ เพราะว่า เผื่อบางคน ก็ไม่ได้เผื่อบางคนนะคะ หลายๆคนที่ถ้าอายุ มากกว่า สิบแปด ปีนะคะ จะต้องไปเรียนวิชาสังคม หรือแม้แต่น้องๆที่จะขึ้นมัธยมนะคะ ก็จะต้องได้เรียนวิชาสังคมเบื้องต้นของประเทศนอร์เวย์อยู่ทุกคนอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มาที่นอร์เวย์นะคะ นอกจากเรียนภาษานอร์เวย์แล้วเราจะต้องเรียนวิชาสังคม นะคะ สังคม ของประเทศนอร์เวย์เพื่อที่จะใช้ไปไปเป็นการ สอบแล้วก็สอบผ่านเพื่อที่จะนำผลการสอบนั้นไปขอสัญชาติเป็นคนนอร์เวย์เป็นคนนอร์สนะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆก็จะเป็นการดีนะคะ จะได้ไม่ไปเรียนแบบหักโหมในก่อนสอบนะคะ วันนี้เรามาดู วิชาสังคมที่ง่ายๆนะคะ เอามาเล่าให้แบบสั้นๆให้ฟังนะคะ ก็คือเกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์นะคะ ประเทศนอร์เวย์ภาษานอร์สเราเรียกว่า Norge Norge คือประเทศนอร์เวย์นะคะ ประเทศนอร์เวย์มีเมืองหลวงชื่อว่าอุสโล อุสโลนะคะ เราออกเสียงว่าอุสโล อุสโลก็คือออสโล เมืองหลวงชื่อออสโลนะคะ แต่ภาษานอร์สเราออกเสียงว่าอุสโล อุสโลนะคะ เมืองอุสโลนะคะ ออสโลนะคะ ก็จะเป็นเมืองเมืองหลวงนะคะ คำว่าเมืองหลวง ภาษานอร์สเขาใช้คำว่า Hovedstad Hovedstad นะคะ Hovedstad ก็คือเมืองหลวง เมืองหลวง เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์คือเมืองอุสโล เมืองหลวงของประเทศไทยคือเมืองเอ่อคือกรุงเทพมหานครนะคะ พูดถึงนอร์เวย์เราก็ต้องนึกถึงทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปคุยหรือว่านึกถึงนอร์เวย์เราจะต้องนึกถึงว่า ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มี ปลาค่อนข้างเยอะนะคะ ปลาแซลมอนหรือปลาอื่นๆ พวกทสนะคะ ก็จะเยอะหลายๆแบบนะคะ แต่ว่าที่ขึ้นชื่อที่เรารู้จักกันก็คือปลาแซลมอนของนอร์เวย์นะคะ ปลา เขาบอกว่า ประเทศนอร์เวย์ก็คือ Mye olje og fisk Mye olje olje ก็คือน้ำมันนะคะ น้ำมันพวกปิโตรเลียมที่ใช้ใน เครื่องเครื่องยนต์ต่างๆ เช่นในรถในเรืออะไรก็ช่างนะคะ ก็คือเป็นน้ำมันนะคะ ส่งออกน้ำมันนะคะ ติดอันดับแรกๆของโลกเหมือนกันนะคะ Og fisk og fisk fisk ก็คือปลานะคะ ปลาแซลมอนที่ครูพูดไปนะคะ ที่ดังๆนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีปลาประประเภทอื่นๆ ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆไปศึกษาเอานะคะว่าประเทศนอร์เวย์ส่งออกอะไรบ้าง หรือในคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ ครูอาจจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะ อันนี้คือ อันนี้คือแผ่นแรกเกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์นะคะ เมืองหลวง hovedstad คืออุสโลนะคะ อุสโล แล้วก็ mye olje og fisk มีน้ำมันแล้วก็มีปลาเยอะนะคะ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่นะคะ คุณครูเล่าไปด้วยเปลี่ยนแผ่นไปด้วยนะคะ ก็คนนอร์เวย์นะคะยังไม่มียังเป็นประเทศที่ยากจนอยู่ก็คือยังไม่ขุดพบน้ำมัน เขาก็จะทำอาชีพหาปลานะคะ หาปลา ค่อนข้างเป็นอาชีพหลักเลยนะคะของคนที่นี่ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะคะ เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นประเทศร่ำรวยนะคะ สมัยแต่ก่อนนู้นคนก็น้อยประชากรน้อย คนก็ มีช่วงหนึ่งที่มีโรคระบาดนะคะ ก็ทำให้ประชากรของประเทศนอร์เวย์สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นก็เกิดสงครามอีกนะคะ ก็จะทำให้คนนอร์เวย์ยิ่งน้อยลงไปแล้วก็อพยพไปอยู่ ประเทศ ยู เอส อาร์ หรือประเทศอเมริกาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะของประเทศนอร์เวย์ เรื่องรายละเอียดใครอยากไปอ่านก็ลองไปอ่านวิชา เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์นะคะ มีให้อ่านค่อนข้างเยอะนะ นอกจากนั้น พูดถึงประเทศนอร์เวย์ Norge ก็จะ เรารู้ใช่ไหมคะว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่ ร่ำรวยนะคะ เราบอกได้ว่าเราเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะคะ ประเทศที่ร่ำรวยเขาเรียกว่า Et rikt land Et rikt land ก็คือเป็นประเทศที่ร่ำรวยประเทศหนึ่งนะคะทำไมถึงเป็นประเทศที่ร่ำรวย เพราะว่าประชากรเขาน้อย รายได้เขา เยอะแล้วนำมาเฉลี่ยต่อหัวคน หมายถึงว่าต่อประชากรหนึ่งคน เขาก็จึงมีค่า เป็นเป็นรายได้ประจำหนึ่งคนนะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีรายได้เท่าๆกันกับประเทศไทย แต่ประเทศไทยมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนก็ต้องแบ่งกัน ก็ต้องนำมาหารกัน เพราะฉะนั้นค่ารายได้ของประเทศไทยของคนในประเทศไทยก็จะต่ำใช่ไหมคะ คนที่นี่มีแค่ ห้า ล้านคน รายได้เท่ากับประเทศไทยนำมาแบ่งกัน ห้า ล้านคน ก็จะเป็นรายได้ที่ตัวเลขที่ค่อนข้างสูง นี่คือการ ทำไมถึงบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ร่ำรวย แล้วก็เขาหารายได้ต่อหัวต่อประชากรนี่ยังไง ก็คือรายได้โดยรวมของประเทศหารด้วยจำนวนประชากรในประเทศ อันนี้คิดคร่าวๆนะคะ คิดง่ายๆนะ แล้วก็ นอกจากว่ามีประชากรของประเทศนอร์เวย์นะคะ ประชากรของประเทศนอร์เวย์ในทั่วประเทศนอร์เวย์มีประมาณ ห้า ล้านคนนะคะ เอ้ย มีประมาณ ห้า ล้านคนนะคะ ห้า ล้านคน เขาเรียกว่า fem millioner fem millioner ก็คือมีประชากร ประมาณนะคะ ประมาณ ห้า ล้านคนทั่วทั่วประเทศนะคะ แล้วเราก็ยังนับชาวซามิ คือชนกลุ่มน้อยนะคะ ชาวซามินี่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น คนนะคะ อ่า cirka อันนี้นะคะ อ่านว่า cirka ประมาณนะคะ forty tusen samer forty tusen samer ก็คือประมาณ สี่หมื่น คนนะคะ ชาวซามิ คือคือคือคนที่อยู่ทางภาคเหนือ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าชาวซามิคือใครก็ประมาณว่าคนที่เป็นชาวกลุ่มน้อยที่เขา เอ่ออยู่กันเป็นกลุ่มๆ มีชุดประจำกลุ่มของเขาเป็น เอกลักษณ์โดยเฉพาะ แล้วก็มีภาษาเป็นของตัวเอง อยู่ ทางภาคเหนือนะคะของประเทศนอร์เวย์ อยู่บางทีก็อยู่แถว เขตแดนของสวีเดนก็มี ก็เป็นชาวสามิด้วย เขาจะดำรงชีวิตด้วยการเลี้ยงกวางเรนเดียร์ขายเนื้อสัตว์พวกเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ขายเนื้อขายหนังของสัตว์แบบพวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือชาวสามิ ก็นับว่าเป็นประชากรนะคะ นอกจากนั้นเมื่อกี้ครูชี้ผิดนะคะ ก็จะมีในประเทศนอร์เวย์ก็จะมี ประชาชน ประชากรที่ย้ายมาจากประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ไม่มีเฉพาะอย่างเช่นครูนี่เป็นคนไทยเกิดมาจากคน เกิดมาจากประเทศไทยเป็นคนไทยโดยแท้ย้ายเข้ามาเพราะสาเหตุ ครูแต่งงานกับคนนอสก็คือย้ายมากับครอบครัวนะคะ แล้วถ้าเป็นคนไทยก็ส่วนมากก็จะติดตามครอบครัวมา ไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งงานเอง ติดตามพ่อแม่มาเอง หรือบางทีก็มาทำงานนะคะ แต่มีหลายประเทศนะคะที่ตั้งใจมาทำงานเลย บางคนย้ายมาอยู่ที่นี่ เนื่องจากว่าแผ่นดินบ้านเขาไม่มีความสงบก็คือเป็นผู้คนอพยพก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะ คือด้วยสาเหตุอะไรก็ช่างที่เขา มี ข้อกำหนดมีเงื่อนไขแล้วก็มี สามารถที่จะอยู่ประเทศนี้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์ที่ไม่ใช่คนนอสโดยแท้จริงที่ย้ายมาจากประเทศอื่น นี่อยู่ประมาณ ห้าแสน คนนะคะ ห้าแสน คน ถือว่าเยอะมากนะคะ ประมาณ ห้าแสน คน บอกว่า เอ่อ fra andre land ก็คือ อ่า cirka fem hundre tusen fra andre land ก็คือประมาณ ห้าแสน คนมาจากประเทศอื่นๆ แล้วก็ cirka to hundre land ประมาณ สองร้อย ชาตินะคะ สองร้อย ประเทศ สองร้อย เชื้อชาติที่ ที่ ที่มาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ เพราะฉะนั้นประเทศนอร์เวย์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มี นานาชาติค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะแต่ว่ารวมๆกันก็ยังเป็นประชากรใน ในประเทศนี้รวมๆกันก็ถือว่าน้อยอยู่ เพราะว่าแค่ประมาณ ห้าล้านคนนะคะ อันนี้คือ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้ว่าเออนอร์เวย์นี่มีคำจำกัดความเราจะต้องเข้าใจในวิชาสังคมแบบไหน อันนี้ก็คือเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ครูนำมาฝาก เพราะว่าอันนี้คือไม่ว่าจะเป็นน้องนักเรียนน้องๆ หรือว่าพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ที่มาเรียนก็ แน่นอนถ้าเราเรียนวิชาสังคมเราจะต้องได้เรียนอันนี้ด้วยนะคะ หรือว่าเรียนแค่ภาษานอสแล้วก็รวมวิชาสังคมด้วยก็ต้องได้เรียนแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะ ผสมอยู่ในหลักสูตรวิชา นอสแล้วก็สัมฟุนไปด้วยเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูนำมาฝากวันนี้นะคะ หากใครคิดว่าคลิปคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมส่งแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษานอร์เวย์แล้วก็คนที่รู้จักด้วยนะคะ หรือคนที่กำลังจะย้ายมาประเทศนอร์เวย์ก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ ถ้าหากใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากแชร์ประสบการณ์อยากแชร์ความรู้ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปแล้วครูจะเข้ามาตอบนะคะ ขอบคุณที่รับฟังอีกครั้ง เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ Ha en fin dag!